โดยลุคนี้ศรีริต้าใส่ไปร่วมงานแต่งของแทค ซอนญ่า เรียกได้ว่าสวยไม่เปลี่ยนเลยจริงๆสำหรับศรีริต้า ศรีริต้าเจนเซ่น ลงณรงค์เดชนั่นเอง เมื่อคุณแม่ของน้องกวิน พอเราจะเห็นความสวยของมุมมองบ่อยๆครั้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ แต่ละลุคที่เธอต้องแต่งนั้นสวยสง่าเหมือนเจ้าหญิงสุดๆเลยค่ะ ทำเอาแฟนคลับและแห่กดไลค์ให้รัวๆ รวมไปถึงงานแต่งแท็กซอนญ่านั้นกอง กองนั้นพัดบุญ ภายในบรรยากาศที่ถูกตกแต่งไปด้วยดอกไม้สวยบริสุทธิ์มาก แต่ละคนนั้นแต่งตัวสวยหล่อจัดเต็มและสมฐานะที่สาวริต้านั้นก็ไม่แพ้ใครมาในชุดเดรสเกาะอกยาวนั่นเอง สีฟ้าปักด้วยลายดอกไม้เล็กๆทั้งจุด และเครื่องประดับที่พร้อมกับสร้อยเพชร ตามตาแตกนั่นเองสวยสุดๆจนแฟนคลับนั้นชื่นชมสนั่น